รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนาธิดิวรนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของผู้สูงวัยที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมและที่สำคัญเหมาะสำหรับทุกๆคนนะครับที่อยู่ในวัยใกล้เกษียณหรือว่าเกษียณแล้วก็ตามนะครับ
ถึงวัน เวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึ ง
วันนี้เปิดรายการคุณผู้ชมครับพามาชมบรรยากาศจากด้านบน มองไปเห็นชายหาดพัทยาอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นพามาไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพแน่นอนนี่คือที่จังหวัดชลบุรีและพามาที่นี่ขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่าไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเดินชมชายหาดด้านล่าง
ถึงวัน เวลาตอนนั้น สร้างสรรค์วัน ไว้ ด้วยวัยเก่า
แต่จะพาคุณผู้ชมไปชมหนังครับ
ใจ
เอ๊ะสงสัยแล้ว
ไม่เคยหยุดเรียนรู
หนังที่ว่านี้นะครับไม่ใช่หนังตามโปรแกรมที่เข้าโรงหนังแต่อย่างใด
้ ก้าวสู่วันสดใส
แต่ว่าเป็นหนังที่มาจากหนังสัตว์คุณผู้ชมครับและสามารถนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหนังได้หลากหลายแบบหลากหลายชนิด
มีไว้พร้อมที่จะลุก เมื่อกายยังมีแรงและใจมีพลัง
และที่สำคัญคุณผู้ชมครับ ผู้ที่ทำการผลิตในวันนี้เป็นชายวัยเก๋าคนเก่งของเราและเรียนรู้วิธีการผลิตผลิตภัณฑ์เครื่องหนังด้วยตัวเองตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงวางขาย
พร้อมเดินก้าวไปอยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน
และประสบความสำเร็จมากที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตหลบร้อนหลบแดดไปตามหาชายวัยเก๋าคนเก่งคนนี้ดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนและผลิตภัณฑ์น่าซื้อแค่ไหนตามเรามาเลยครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก่าเล่าอาชีพ
ไงครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เลือกถูกฝาถูกตัวกันมากๆเลยเพราะว่าวันนี้มาอยู่ที่นี่เลือกหมวกได้เข้ากับเสื้อที่ใส่มาเป๊ะเลยครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญคืออยู่กับชายวัยเก๋าและเป็นคนเก่งของเราที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีครับต้องขอต้อนรับนะครับ
อ่า
คุณซอนาวีอาลอครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าพี่บัง
ครับผม
นะครับแต่ขออนุญาตเรียกพี่บังตามไปด้วยโอ้ดูสินี่เขาอยากคุยกับเราด้วยหมวกเหมือนอยากคุยกับเรา
อ่า ครับผม
อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมฮะก็จะเป็นเรื่องราวของผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับที่ทำจากเครื่องหนัง ทั้งหมดเลย เท่าที่ดูตอนนี้
ครับ
เยอะมากหลายชิ้นเลย
ครับ
นะฮะทำจากอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็คือเครื่องหนังเราทำมาจากหนังแพะ
หนังแพะ
หนังแกะ
หนังแกะ
หนังวัว
หนังวัว
ครับผม
หลักๆ 3 ชนิดนี้ดูในพื้นที่แล้วนะคุณผู้ชมครับ
สามนิด ฮะ
ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านที่พักอาศัย เป็นแหล่งที่พักแต่ว่าก็เป็นโรงงานย่อมๆด้วย
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะแต่เดี๋ยวจะค่อยไล่เรียงเรื่องกัน ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
ครับผม
แล้วทำไมที่นี่ถึงได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานที่ดูคล้ายเป็นโรงงานฟอกหนังด้วยนะฮะ
ครับ
ทีนี้ถามมาก่อนว่าความน่าสนใจของบังเนี่ยเห็นบอกว่าเริ่มต้นจากการรับราชการมาก่อน
ครับ ใช่ครับครับฮะ
ฮะทำอะไรยังไงอยู่มาก่อนครับ
เมื่อก่อนผมมาประมาณปี28นะครับผมเข้ารับราชการศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับจริงๆเป็นคนที่ไหน
พื้นเพเลยคือคนกรุงเทพอยู่อำเภอหนองจอก
อ๋ออยู่หนองจอกโอเค
ครับผมอยู่อำเภอหนองจอกเสร็จปุ๊บออกมาครั้งแรกผมมาเขียนป้ายมาอยู่พัทยามีเงินมา500 บาท
อ่าฮะ
มาเช่าห้องอยู่
เขียนป้ายเขียนอะไรอ่ะ
เขียนป้ายจากเศษไม้ที่เขาทิ้ง
แล้วป้ายไปทำอะไรอ่ะ
เขามาจ้างเขียนฮะเขียนเลขบ้านมั่งอะไรมั่งแล้วแต่แผ่นละ100
อ่าฮะ
200ก็เลี้ยง
อ๋อบางทีบ้านนี้อยู่แล้วรวยบ้านนี้อยู่แล้วดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาจ้างเราเขียนงี้
ใช่ฮะ ครับผม ครับผมคือจะไม่มีความรู้กันก็เขียนมั่วๆไปแบบตวัดนู่นตวัดนี่เล่นนะ
อาศัยฝีมือนิดหน่อย
ฮะคือพอเขาถูกใจ
อ่าฮะ
มันตันได้ปีกว่ามันตันอีกแล้ว
อืม อืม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 
ผมมาทำพวงกุญแจส่งเกาะล้าน
อ่าพวงกุญแจพวกท่องเที่ยวเหรอ
ครับผมเป็นพวกกิ่งมะขามอะไปตัดกิ่งมะขามมา
อ่า อ่า ครับผม
ทำเสร็จปุ๊บอ้าว สงครามอ่าวเปอร์เซียล้มอีก
โอ้โห
ฮะเจอแบบล้มเข้าไปอีกฮะเจ๊งอีก
เออเออเออ
พอไปมาอ้าวมาเจอไม้ถีบจักรยานเล่นออกกำลังไปเจอไม้อัด
ครับ อืม
ฮะอยู่ริมถนน
อืมอืมอืม
ทำยังไงได้จะไม้แผ่นนี้เป็นเงิน
อ่า
ก็มาหัดฉลุภาษาอาหรับ
อ๋ออ๋อด้วยความเป็นมุสลิมเนาะ
ครับผมฮะมาเขียนภาษาอาหรับอ่ะ
มันก็จะมีความรู้เรื่องภาษาอาหรับอยู่เออ
ก็ได้อะได้ประมาณ5-6 ปี
ครับ
เสร็จจนได้มาจนกระทั่งมาถึง หลายอย่างอะมาทำกู้ภัยมาอะไรผมมาเรื่อยชีวิตผมเปลี่ยนมาเรื่อยแบบ
อุ้ยนี่มาทุกแนวเลยนะ
นะฮะ ครับผมคือ
เออทั้งบูและบุญศิลปะวิทยาศาสตร์มาหมดเลยเออ
ใช่ฮะ คือเสร็จปุ๊บมาอ่ะมาค้าพลอยค้าหิน
โอ้โห
นะฮะ คือเรียนรู้ด้วยตัวเองหมดเลยคือค้าเราค้าพลอยค้าหินตัวเนี้ย มันเป็นอาชีพเรา
ครับ
ถ้าเราเรียนรู้จริงเอาจริงกับมันทุกอย่างอ่ะ มันคืออาชีพหนึ่งของเราเลยนะเป็นประสบการณ์ที่เราไปไหนใครก็ไม่หลอกเราว่าพลอยเพชรพลอยแท้หรือปลอมเขาจะไม่หลอกเรา
อ่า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  ครับ
นะอยู่ค้าพลอยมาไปมาปุ๊บเรามาออกเครื่องหนังมาทำเครื่องหนังตัวนี้
อืมอืมอืมแล้ว
นะฮะ
มันมาที่เครื่องหนังได้ยังไงอ่ะ
ก็คือเห็นชาวบ้านในชุมชนน่ะ
ครับ
ฮะเขาเชือดแพะเชือดแกะเอาหนังไปทิ้ง
ครับ
พอทิ้งเสร็จปุ๊บ
อืม
มันไร้ค่าไปแล้ว
เสียดายอืม
เสียดายผมก็นั่งคิดอยู่นานคิดไปคิดมาปุ๊บขอเข้ามา
ครับ
มาลองฟอกตัวเองมาลองทำดูแรกๆก็ทำผิดทำถูกฮะ
อืม อืม เดี๋ยวไปเอาความรู้เรื่องการฟอกหนังมาจากไหน
ไม่ครับประสบการณ์ใจรัก
อ่า
ใช้เวลาประมาณ4 ปี
อ่าตอนนั้นหนังแรกที่ใช้คือหนั
นะ หนังแพะ
งแพะ
ครับผม
แล้วพอรู้วิธีทำให้มันนุ่มได้จริงๆปั๊บผลิตภัณฑ์แรกที่ทำคืออะไรอ่ะ
ฮะ นะฮะ ผมทำรายแรกคือกระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์
ครับผม
กระเป๋าแบบผู้ชายอะไรอย่างงี้ทั่วไปใช่ไหม
เป็น ครับผมเป็นกระเป๋าตังค์แบบนี้
คือด้วยความที่มัน
ครับผมฮะ
ใบเล็กๆมันก็จะออกแบบได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้
ครับผม
เออก็เริ่มจากหนังแพะก่อน
ครับผม
อ่าฮะหนังแพะ
เสร็จปุ๊บมาได้กระเป๋าตังค์ใบแรก
อืม
คือหนังแพะใบแรกก็บอก
แล้วรูปแบบแบบนี้ไปเอามาจากไหนอ่ะ
เรามองดูตัวอย่างกระเป๋าเขาอะ
อ๋อคนทั่วไปเขาใช้กันอยู่ใช่ไหม
ใช่ผมดู
พับสองตอนพับสามตอน
ครับผมคือพับสองพับสามนี่คือวัยรุ่น
อ่า
ถ้าพับสอง
มีปุ่มไม่มีปุ่มแปะแปะไม่แปะซิปอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช่อย่างเงี้ยคือวัยกลางคน
<laughs> แหมพูดแล้วไม่อยากคุยต่อเลยผมก็ใช้แบบนี้แหละ <laughs> เออ
คือวัยพวกเราอะคือวัยพวกเราวัยตรงนี้วัยพวกเราเสร็จปุ๊บมาโดนมานั่งคุยกับแฟน
ครับครับอืม อ่าฮะ อืม
3 ปีขายของได้กระเป๋า2 ใบ
3 ปีขายกระเป๋าใบอย่างเงี้ยได้2ใบ
ครับผม ครับผม
ตายแล้วสิ
ถามว่าเต็มบ้านเลยของผมเต็มบ้านเลย
คือทำเต็มที่มีสต็อกเก็บแต่พอขายได้จริง3
ครับผม ครับ
ปีขายได้2ใบ
2 ใบฮะ
ตกไปเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อันนี้คือขายใบแรกๆขายใบ350
3 ปีได้เงิน700 บาทงี้
ครับไม่ถึงเพื่อนมาต่อ 200ผมให้
ไม่ถึงอีก <laughs> แล้วยังไงอะบางคิดยังไงตอนนั้นอ่ะ
เสร็จปุ๊บไม่ท้อนะคือถ้าเรายิ่งหัดทุกวัน
เออ เออ
คือลายเข็มลายอะไรเราเนี่ย
ครับ
เรายิ่งหัดเรายิ่งฝึก
ครับ
มันยิ่งชำนาญ
ครับ
ถ้าเราทิ้ง3 ปีนั้นไป
อืม
เราจะไม่ได้งานตัวนี้ออกมา
นั่นไงของไม่ได้มีรูปแบบสวยงามขนาดนี้
ครับผมจะไม่ได้งานพวกนี้ออกมา ฮะ
แล้วจากนั้นมายังไงต่อ
ก็มาถึงปี61หรือ62นะผมจำไม่
อืมอืม
ผิดนะ
ครับ
โอท็อปว่าฉีเข้ามา แล้ว
โอท็อปนววิถีนี่เลย
ครับคือตัวนี้เข้ามาเป็นท่องเที่ยวชุมชนนะ
นี่เลยนี่เลยนี่เลย อ่าอ่าอ่า
เข้ามาเสร็จปุ๊บผมก็โอเคนะผมมีพวกเครื่องหนังเครื่องในชุมชนนี้ไม่มีใครทำ
โอ้ยกลายเป็นเจ้าเดียวเลย
เจ้าเดียวเนี่ย
คือถ้าวันนั้นเราเลิกไปอ่ะมันไม่มีเลยนะ
คือจบฮะ ก็คือตอนนี้หนึ่งในภาคตะวันออก
ครับ
คือของผมคนเดียว
แล้วฮะ
ฮะปัจจุบันนี้
โอ้โหนั่นคือความพยายามที่ไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะขายได้3 ปี2ใบ
ครับผม
ครั้งแรกที่ขายแต่ถ้าวันนั้นเลิกวันนี้ไม่มีเลยในพื้นที่
ครับผม มันไม่มีผมอัสราวันนี้ไม่มี
ในพื้นที่จะไม่มีเลยคนทำโอ้โห
อีกแล้วฮะคือ จะต่อมาหน่วยงานราชการเข้ามาหมดเทศบาลอำเภอจังหวัดเข้ามา
ครับ
แบบเอานักศึกษามาดูงานมาดูอะไรกับเรามาฝึกงาน
อ่า อ่าจริงๆตอนเขาเข้ามาเนี่ยเขาบังเอิญเจอหรือเปล่าหรือว่าจริงๆเขารับรู้มาจากไหนเขาเคยซื้อหรือเขาใครบอกมา
ไม่ผม เขาดูในเพจ
อ๋อมีขายในเพจ
มีหน้าเพจเราอัสรา
อ่า ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งชื่อเสียงแล้วมันไปอ่ะชื่อเราไปแล้ว
อ่าของใช้ดีคนยิ่งบอกกันเขาไปดูในเพจนี้เขาไปดูในเพจนี้
ใช่ฮะคือ ฮะผม ยอดขายแรกๆดีไหม
อืม
จาก3 ปีมาขายครั้งเดียวได้ประมาณ100,000 กว่าบาท
หลังจากที่ทุกอย่างมัน
ครับผมที่เก็บมา3 ปี
อ่า
ขายจนหมดของที่ว่าไม่สวยก็ขายได้
ไอ้แสนกว่าบาทนี่กี่ขาย
3 ปีที่เก็บมา
ขายนานเท่าไหร่
ครั้งเดียว2 วัน
ที่ขายที่ไหนฮะ
ขายชลบุรี
<laughs> จบแล้วฮะ
ครับผมโอท็อปนวัดฉี
โอท็อปนวัตวิถีมาทางการมาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเริ่มรู้จัก
เข้ามาครับไปขาย ครับ ครับ
แล้วเรามีสต็อกรออยู่แล้ว3 ปีมันขายไม่ออก
ครับ ครับ ไม่ออกเลย
แต่ของมันยังดีอยู่เพราะมันไม่เสียหาย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
เราเขาก็เลยเปิดพื้นที่ให้เราลง
ใช่ผมเป็นชุมชนฮะ370
อ่า
บูธ
อ่าฮะเราเป็นหนึ่งใน370
ใช่
อัสลาตอนนี้ก็เลยเป็นที่รู้จักเลย
รู้จักหมดเลยใครๆต้องรู้จักอัสลามหมดเลย
แล้วพอหลังจากนั้นกำลังใจมา
ครับ
เงินเก็บเริ่มเห็นแล้วเพราะล็อตแรกออกไปนี่มันก็เยอะพอสมควร
โอ้ยดีใจมากเลย
ทุกใบ บางเย็บเองหมดเลยเหรอ
เย็บมือหมดฮะ
โอ้
เย็บอย่างเงี้ยเราเย็บมืออย่างเงี้ยบัตร1 ใบ2 วัน
ทีนี้ตอนนั้นเริ่มต้นจาก หนังแพะ
หนังแพะ
แล้วแกะกับวัวนี่ค่อยๆไล่กันมาเรื่อยๆหรือว่ามาพร้อมกัน
ก็คือแพะกับแกะมาพร้อมกันเพราะเขาเชือดพร้อมกัน
อ๋อโอเคเพราะงั้นสินค้าก็จะออกมาปนๆกัน
ฮะแต่หนังฮะ ครับผมจะเป็นหมวกคาวบอยเป็นกระเป๋าตังค์เป็นกระเป๋าผู้หญิง
อ่า อืม ครับ ครับผมอืม
มันทำไม่ทันตอนนี้แต่ฮะ
แล้วหลังๆมีวัวมีหนังวัวด้วย
งัวหนังวัวเข้ามาคือหนังวัวจะเป็นหนังวัวพวกนี้
อืม ครับ
คืองานไร้ขน คืออีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่ง
อืม อ่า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 
ฮะคือนี่กลุ่มเป้าหมายคนที่ไม่ชอบหนังขน
อืม
ครับผม
คือหนังวัวนี่คือสำคัญคือผลิตภัณฑ์ที่ได้คือจะไม่มีขน
ไม่มีขน
ถ้ามีขนนี่คือจะเป็นแพะ
ครับผม คือหนังลูกงัวอีกตัวหนึ่ง
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมอันนี้จะเป็นหนังลูกงัวที่ผมใส่คือหนังลูกงัว
อ๋อครับผมเพราะต้องการขนอ่อนมัน
ครับผม ครับผมคือ
อ่าโอเคโอเคเข้าใจละสรุปถ้างั้นตอนนี้คือมีทั้งหนังแพะหนังแกะหนังวัว
ครับผม ฮะ ครับผม
มีเป็นลาย pattern ต่างๆแล้วแต่สั่งด้วยแต่ก็จะมี
แล้วแต่จะสั่ง ครับผม
pattern ที่พี่ออกแบบโดยปกติด้วย
ใช่ฮะปกติมีฮะ
อ่า วันวันหนึ่งเนี่ยอย่างผมเห็นมีทั้งกระเป๋าใบเล็กกระเป๋าสตางค์กระเป๋าสะพายข้างกระเป๋าคาดเอวหมวก
ฮะ เออฮะ ฮะ
เข็มขัดและอื่นๆอีกเยอะแยะเนี่ยมันพี่ผลิตอะไรได้มากกว่ากันวันวันหนึ่งอะไร
ฮะ ก็คืองานของผมคือเป็นงานขนงาน handmade
ครับ ครับ
มันจะแพงกว่างานพวกเครื่องจักร
อืม
แต่งานเครื่องจักรเนี่ยคืองานตัวนี้ผมส่งให้เพื่อนนครปฐม
ครับ
คือดอกจอบจอยงานกัน
ครับ
ครับคือถ้างานผมลูกค้าต้องการงานไม่มีขนคือหนังวัว
อืม
ผมเอาจากเพื่อนผมมา
ครับ
เพื่อนผมเอางานผมไป
แลกขนกัน
นะฮะคือแลกกันตรงนี้คือ
ไม่มีขนเอามานี่
ครับผมคือเป็นงานจอยคือถ้าทางผมขายไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
ผม drop
อ่า
ทางเพื่อนผมขายได้ผมจะมียอดเงินทางนู้นอยู่
อ่าเราก็ไปปล่อย ครับ
นะฮะ
ส่วนทางนู้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
ทางนู้นเขาขายไม่ได้ผมขายงานเขาได้
อ่า อ่า
ผมก็มีเงินให้เขาได้
โอเค
ก็คือจอยงานกันคือไม่อด
อ่า เป็น partner กันทำธุรกิจถ้าพูดแบบการทำธุรกิจ
ใช่ผมอะ ฮะ จับคู่ธุรกิจกันฮะ
เพราะงั้นงานเราเน้นขนนะครับบางทีในตลาดเราเต็มแล้วคนซื้อกันไปรุ่นใหม่ออกเยอะแยะละทางนู้นนครปฐมเพื่อนยังมีช่องว่างอยู่เอาไปเติมเขาซะ
ครับผม ใช่ฮะ ใช่ ใช่ ใช่ฮะ
ทางนู้นเขาทำแบบค่อนข้างเป็นอุตสาหกรรม
ใช่ผม
แล้วก็ไม่มีขนด้วยก็ส่งกลับมาที่นี่
อ่า ส่งมาเนี่ย
แลกกันพี่ก็จะดูมีหลากหลายสินค้ามากขึ้น
ครับผม ใช่ฮะ คือแต่งานตัวนี้จะถูกกว่า
อ๋อเหรอฮะอัน
ฮะคือถ้างานอุตสาหกรรมเนี่ยจะถูกกว่า
อ๋อเพราะมันทำเยอะกว่า
คือหนึ่งเครื่องจักร
อืม ด้วย
แต่ handmade คือใบเดียวในโลก
ใบถูกต้องใบเดียวในโลก
ฮะ ครับผมคือผมจะได้ราคากว่า
ครับ
ผมชอบงานสั่งมากกว่า <laughs> ผมได้
<laughs> มันได้ราคามันได้ความคิดแล้วมันได้ลูกค้าตัวจริงนะฮะเพราะงั้นตรงนี้คุณผู้ชมฮะกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่สะพายข้างหมวกเมิกนะครับนี่หัวเข็มขัดต่างๆโอ้โหจึงมันเยอะจริงๆนี่คือแค่ส่วนหนึ่งที่เอามาตั้งให้ดูนะฮะเดี๋ยววันนี้เห็นบอกว่าเราจะได้เห็นว่าฝีมือของพี่บังกับการทำแบรนด์อัสลา
ฮะฮะ ครับผม ฮะ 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 ครับผม ฮะ ฮะ อัสลาฮะ
เนี่ยจะทำอะไรให้ดูบ้างฮะ
นะฮะ ผมจะเย็บกระเป๋าตังค์หนังลูกวัว
โอเค
ฮะใบ 450
หยุด แหมบอกราคาด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวดูว่าใบราคา450 ที่พี่บังจะทำให้ดูนะหน้าตาจะเป็นยังไงสวยแค่ไหน
ฮะ ฮะ
ผมจะมีโอกาสได้ร่วมออกแบบหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
โอเคครับครับผม
ตอนนี้พี่บังนะครับพร้อมแล้วที่จะให้เรามาดูว่าผลิตภัณฑ์1ชิ้นก็คือกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมฮะที่ทำจากหนังเนี่ยที่จากแบรนด์อัสลาเนี่ย
ครับผม ครับ
จะทำยังไงกันบ้างครับตอนนี้ผมเห็นอุปกรณ์เต็มโต๊ะไปหมดแล้วพี่บังครับ
ครับผมให้แนะนำก่อนไหมฮะ
ได้ครับผมมีค้อนอันนึงแหละ
อันนี้ค้อนกรรไกร
กรรไกรที่ผมรู้จัก
อันนี้ส้อม
ซ่อม
ครับผมเชือกเทียน
เชือกเทียน
อันนี้คือเชือกเทียน
ครับผม
ครับผมเข็ม
เข็มอยู่กับพี่บัง
ครับผม ครับผม เข็ม
ก็จะใหญ่หน่อยเนาะ
ครับเข็มใหญ่หน่อยฮะไม่เข็มที่กระสอบมาเข็มเย็บหนัง
โอเค โอเคมีคงมีเขียง
มีเขียงครับมา
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ที่จะให้ขึ้นรูปเป็นกระเป๋าสตางค์
ครับผม ก็คือ อันนี้คือหนังลูกวัว
อ๋อนี่คือหนังลูกวัวสังเกตได้คือจะมีขนใช่ไหมอ่า
ครับผม จะมีขนฮะหนังลูกวัวจะมีขน
อ่า
ครับผมปุ๊บอันนี้คือซับนี่เราเย็บมาก่อนเย็บสำเร็จรูป
ครับ อ๋อโอเค
คือล่นเวลาของมันไป
อ่า
ซับตัวนี้นะฮะ
อันนี้คือขั้นตอนการประกอบ
ครับผมฮะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทำเลยนะฮะ
เอ้าให้ผมทำเลยเหรอ
คือทำ ลองดูนะต้องลองฮะ
เอาแล้วยังไงดี
นะครับผมอันนี้ผมใส่เข็มอะไรแล้ว
อ่ะอันนี้ก็คือเข้าจาก pattern ที่เป็นซับด้านในมาเป็นเรียบร้อยแล้วต้องการจะประกอบด้านนอก
ครับผมครับผม ครับผมให้เป็นกระเป๋าอะฮะ
แล้วตัวหนังแล้วผมต้องทำไงครับ
คืออันนี้คือซ่อมไปไหนแล้วฮะ
เอาซ่อมทำไงอยู่นี่ครับ
คือ
แล้วยังไงครับ
วัดเลยนะครับวัดเลยวัดประมาณ1 มิลฮะ
1 มิลนับจากขอบขึ้นมา
ครับผม ครับผมนี่ตอกได้เลยฮะ เอาค้อนชั่งเลยนะนี่
อ่าฮะ
นี่ครับ
เอา
จะเป็นรอยไปก็ตอกไปอย่างเงี้ย
อ๋อที่จะให้พี่เย็บใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับผม ครับผม ฮะ
ก็ต้องแบบนี้ไป
ครับผม
แล้วถ้ามันเบี้ยวอ่ะพี่
ต้องให้ตรงเลยครับ
<laughs> โอ้ตายยิ่งเขๆอยู่ไม่งั้นไม่ใส่แว่น
ฮะ เอาให้มันตรงฮะให้มันตรง
ให้ต่อลงไปจนถึงเขียงเลยป่ะครับ
ครับผม
เหรอฮะ
ฮะ
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ฮะมันทะลุเขียงไหมฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เธอรู้ยังไง
อีกหน่อยมั้ง
อีกหน่อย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 
ฮะ
โอ้ยไม่เคยทำเลย
ลองดู
อย่างนี้ฮะ
อาชีพมาครับผมโอ้โหลึกไป
วันนี้ลึกไปแล้ว
ครับผม เบาๆเบาๆครับเบาๆครับเบาๆตรงนี้ครับผมให้มันเล็งนะเล็งให้ตรงๆครับ
เหรอฮะ ได้ไหมอย่างนี้
ครับผม
มันก็ไม่ยิ่งง่ายเหมือนกันเนาะ
ไม่ถามมันง่ายไหมมันก็ไม่เชิงง่ายยากไหมมันก็ไม่ยากอยู่ที่ใจเรา
คือเอาแค่ให้มันลงไปกินเนื้อเขียงนิดนึง
ครับผม
นะฮะให้ผมตอกทั้งรอยเลยเหรอ
ครับผม เอาสัก5 ร่องก็ได้ฮะ
อ่ะห้าร่องห้าร่องโอเค
5ร่อง ครับผม
อย่างวันวันหนึ่งนี่กระเป๋าสตางค์แบบนี้ได้สักกี่ใบครับ
โอ้ถ้าตัดแบบเดียววันก็หลายใบฮะถ้าเย็บก็ตัดแบบพร้อมเลยพร้อมกับวันประมาณ 5-6 ใบฮะ
พี่ทำไงพี่ทำ
ครับผม
แบบวันหนึ่งแล้วก็เย็บวันหนึ่งหรือยังไงฮะ
มันแล้วแต่ฮะ
แล้วแต่เลย
อารมณ์ ศิลปินนะครับ
อารมณ์ศิลปิน
ครับผม
โอเค
ฮะ
แล้วก็ ลูกค้านี่เขาเข้ามาติดต่อถึงที่บ้านเลยไหม
มานั่งดูในบ้านเลยฮะบางคนมาเรียนฮะมีลูกศิษย์มีอะไรมาฮะ
อ๋อ อืม
ครับผมมีมาเรื่อยมี
เออเออผมเห็นได้ข่าวว่าที่นี่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
ใช่ครับ
ยังมันมาได้ยังไงอะครับ
ก็คือเขาดูในเพจอัสลานะฮะ
อ่าฮะ
เขาติดต่อเข้ามาตามพวกมหาลัยนักศึกษาเลยฮะ
อืมอืมอืม
มาทำอะไรครับ ยานิพนธ์ตอนจบตอนอะไรฮะก็มาเรียนรู้ที่นี่
อ่า
ฮะ คืออาชีพชุมชนนะครับ
ครับผม
ฮะคือมาตรงนี้
อืมแล้วเขาก็มาแล้วเขาได้กลับไปเป็นอาชีพหรือเขาไปทำยังไงไหม
ก็คือเขาไปเรียนไปต่อยอดของเขาครับเป็นอาชีพของเขา
ครับผม อืม
ฮะ โอเคครับได้แล้ว
แล้ว ได้แล้ว
ฮะ <laughs> ได้แล้ว
<laughs> งงเลยอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคอ่า
ตอนนี้เรา100 เข็มฮะ
นี่ไงได้ขนาดนี้แล้วว่าได้ขนาดนี้แล้วว่าดูดิ
ครับผม ฮะ ดูความสวยนะครับ
เออ พอได้ไหมพี่
ก็ได้แต่ไม่
<laughs> ก็ได้แปลว่ายังไม่ได้ <laughs> โอเคต้องมาฝึกที่นี่ใหม่
ครับผม
โอเคแต่ว่าเท่าเรียนเท่าที่จะเรียนรู้ได้โอเค
ครับผมอันนี้ ครับผม เราไม่ใช้ด้ายธรรมดาเราใช้เชือกเทียนนะฮะ
ครับ
อันนี้คือความคงทนของกระเป๋าใช้ไปเลย10 ปี
ครับ
นะถ้าเราใช้
อ่ะพี่สอยดีกว่าไหม
มางั้นจะเป็นเหรอต้องสอยเอง
ตายแล้วใช้คู่เลยเหรอครับ
ฮะ ใช้เข็มเดียวฮะ
เข็มเดียว
หนึ่ง อันนี้แทงลง
อ่าอ่าอันนี้แทงลงจากรูแรก
รูแรกแทงลงเลยครับ
รูนี้
ครับผมแทงลงไป
โอ้
ฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้วครับเริ่มแล้วนะฮะ
เอาแล้วใบนี้จะเสียไม่เสียอยู่ที่เราแล้ว
มันเป็นความภูมิใจในกระเป๋าที่เราเย็บเองเนี่ย
เฮ้ย
เราอวดได้อะ
แล้วไงฮะแล้วไปจนสุดเลย
เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวนะฮะ สองหัวนี่เท่ากัน ดึงให้เท่ากัน
อ้าว ดึงให้เท่ากันอีก
ครับผมทำไมเราใช้เข็มสองหัวถูกไหมฮะ
อ่าครับ
มันมีเหตุผลตรงนี้
แล้วพอเท่ากันปุ๊บไปไหนต่อครับ
คือเข็มบน
ครับ
เข็มเส้นบน
ครับ
อันนี้นะฮะ
อ่าฮะ
เราแทงอันนี้
ลง
แทงอันนี้ลง
ครับ
ปึ๊บ
อ่าฮะ
ฮะดึง ปึ๊บมันจะล็อกนี้เอาแทงใหม่ฮะเปลี่ยนเข็ม
อ่าฮะ
ฮะคืออันนี้เส้นบน
นี่เส้นบนเราเส้นล่างใช้ครับเอาเส้นบนใช้ต่อ
ไม่ใช่เอาเส้นบนแทง
แทงอีกรูหนึ่งนำไป
ครับแทงลงไปฮะ
อ่า
ดึง
อ่า
ครับผม ดึงให้เท่ากันฮะเสร็จปุ๊บ
อ่า เสร็จปั๊บ
เราพลิกขึ้นมา
ครับ
เอาเส้นล่าง
เอาเส้นล่างเมื่อกี้อ่า
เส้นเมื่อกี้นี้ฮะ
อ่า เส้นล่างคือเส้นนี้
แทงเข้ารูเดิม
แทงเข้ารูเดิมที่เส้นเมื่อกี้มันออกมา
ครับผม
อย่างนี้แบบ
ใช่ผม
โอ้ มันต้องใช้เวลาใช้ฝีมือและใช้สติ
ใช่ครับ
มันก็จะงงงนิดนึงแต่ว่าสักพักหนึ่งจะเข้าใจ
ครับผม ฮะ
นะฮะทำไมต้องมีสองเข็มแล้วก็แบบแทงสลับกันไปมาบนล่างเงี้ยครับ
ถ้าสองเข็มที่เราแทงอยู่เนี่ย
อืม
ถ้าเราเย็บย้อนไปย้อนมา
ครับ
มันจะเป็นขมวดอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ฮะคือลายเส้นมันจะไม่สวย
ครับ
ฮะถ้าเราแทงย้อนขึ้นย้อนบนย้อนลง
อืม
มันจะเป็นลายเส้นสวยถ้าเราดึงไปทางเดียวกันมันจะแน่นและลายเส้นจะโชว์เป็นลายกระเป๋าเลย
อืม อ่า
ฮะคือใช้สองเข็ม ฮะตรงนี้
มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ผมถ้าบางคนใช้เข็มเดียวข้างล่างเนี่ยจะเป็นกระจุก
อ่า
คือย้อนแล้วเป็นกระจุกเป็นเส้นคู่
อืม
จะไม่เป็นเส้นเดียวแบบนี้ ฮะ
บังครับรูนี้มันติด <laughs> เราจะยังไงดี
แล้วก็ดึงอย่างนี้ฮะ
<laughs>
<laughs> ง่ายๆ
เออ เออพอมันจะเห็นเลยว่าใครชำนาญใครไม่ชำนาญใครชินใครจะไม่ชินนะฮะ
ฮะ ครับผมแต่แรกๆก็ตื่นเต้นอย่างนี้ทุกคนนะครับผม
<laughs>
ทำกระเป๋าอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค อ่า
ฮะ
แล้วอย่างวันหนึ่งนี่ได้หลายใบไหมครับ
ถ้าตัดแล้วเรียบร้อยแล้ววันนึงผมได้ประมาณ5 ใบ
ห้าใบก็ถือว่า
5 ใบคือหลับๆนอนๆด้วยนะ
ครับ
พักผ่อนด้วย
อ่า
ถ้าวันไหนตัดแบบคือตัดเยอะเลยทีเดียว
อ๋อตัดแบบคือก็วันหนึ่งไปเลย
วันหนึ่งเลยทำแบบเลยวันหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
ฮะ
แล้วหนังไหนทำง่ายกว่ากัน
ถ้าหนังไหนทำง่ายกันมันก็เหมือนกันหมดถ้าเรานั่นมันนะ
อ่าฮะ
ทำนานอยู่กับมันนะฝึกกับมันนะมันก็เหมือนกันทุกใบ
อ่า ครับ
ฮะแต่ถามชอบหนังทำหนังไหนผมชอบทำหนังลูกงัว
อืม เพราะ
มันนิ่ม มันซอฟมือจับแล้วมันมีความสุขอ่ะ
อืม โดยธรรมชาติของหนังอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ผมฮะ
ทีนี้เห็นบอกว่าเวลาได้หนังมาแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งอ่ะก็ต้องแบบบริหารพอสมควรเหมือนกันว่า
ครับผม ใช่ฮะ
จะตัดพื้นที่ไหนเท่าไหร่ยังไงใช้ยังไง
ก็คือถ้าหนังหนึ่งแผ่นหนังลูกงัวหนึ่งแผ่น
อ่า ครับ
เราได้หมวกคาวบอยใบหนึ่งฮะหมวกคาวบอยที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะหนึ่งใบกับกระเป๋าตังค์3
อืม อืมอืม
ใบ
ครับผมอืม
ฮะ ก็คือยอดเงินมาแล้วตัวนี้
อ่า
ฮะคาวบอย1,500
ครับ
กระเป๋า1,200
อืม
ตกแล้ว2,700
ครับผม
ถ้าเหลือเป็นบวกคาวบอยใบเล็กๆใบละ100
อ่า ใบเล็กๆคือใบพวกพวงกุญแจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ผืนหนึ่ง ครับผมเป็นของที่ระลึกพวงกุญแจก็คือ ยังไงอะ ยอดมันอยู่ในตัวมันเรารู้อยู่อะ
อ่าเพราะงั้นมันต้องคิดคำนวณว่าอย่างเงี้ยได้มาผืนใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับผมครับผมหนึ่งผืน
ตรงเนี้ยหลักๆโครงสร้างใหญ่เป็นกระโปรงกระเป๋าเป็นอะไรต่างๆปุ๊บมันจะเหลือเศษ
ใช่ฮะ ครับผม
เศษยังไงให้มันเหลือแล้วบริหารตรงเนี้ยให้มันกลายเป็นชิ้นเล็กได้อีกชิ้นหนึ่ง
ใช่
อ่า
คือตรงนี้เราได้ปุ๊บถ้าเป็นหนังไม่มีขนเราตัดปุ๊บเศษที่เหลือน้อยที่สุดคือสายนาฬิกา
อ๋อสายนาฬิกา
ครับผมเป็นสายนาฬิกาส่งคู่250
ครับผมเพราะงั้นมันเหลือทิ้งเนี่ยมันก็เหมือนเราโยนเงินทิ้งไปอีก
นะ ใช่ฮะแต่เรามาทำประโยชน์ได้หมดเลย
อ่า ครับ
ถ้าเหลือเป็นเส้นเรามาทำพู่ห้อยผูกกระเป๋าได้อีก
อื
ทุกอย่างของหนังเนี่ยถ้าเรารู้จักพัฒนามันขึ้นมานะอย่างเงี้ย
ม ครับ
เราได้หมด
อืม
ไม่มีการทิ้งผมไม่ทิ้งสักอย่างหนึ่งคือจนว่าใช้ไม่ได้แล้ว
อืม ครับผมอืม
นั่นคือทิ้ง
อืมได้ได้เพราะงั้นแทบจะไม่เหลือมันก็ต้องเป็นเสี้ยวอย่างนี้จริงๆอ่ะเออ
แต่ผมกรีดฮะ ครับผม ฮะ ฮะ ตัวนี้คือเป็นกระเป๋าใบเล็กๆเป็นของที่ระลึก
โอ้โห
เป็นพวงกุญแจดวงหัวใจอะไรเย็บ
เอ่
นะไป
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยมันก็
ใช่ พวกอนุเนะไป
เออเราก็จะได้ดีไซน์แปลกๆเพิ่มขึ้นมาอีกหลังจากที่มันเหลืออ่า
ฮะ ใช่ผม ถ้าเป็นหนังเรียบผมก็มาตีแบรนด์ผม
ครับผมอืม
คือไม่ต้องไปซื้อหนังกันตรงนี้
อ่าเพื่อเอาเนี่ยเข้าไปเย็บประกอบอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะคือตรงนี้
อ่า โอเค
ฮะ
แล้ว feedback ตอนนี้ลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้โควิดนะ ก็เรื่อยๆ <laughs> ทุกคนก็กระทบหน่อยนึงนะแต่ผมพออยู่ได้
เออ อ่าฮะ
ก็คือพออยู่ได้ได้ทางเพจมั่งดังกันมั่งแล้วแต่บางคนก็เข้ามาซื้อในบ้าน
ครับผม
บางทีก็พักพวกกันอยากได้ของใหม่
อืม
ก็เข้ามาหา
พูดจริงก็คือทำตั้งแต่ต้นกระบวนการตั้งแต่ฟอกหาหนังเองฟอกมาออกแบบนะครับดีไซน์นู่นนี่แล้วก็ทำการตัดเย็บทุกอย่าง
ครับผม นะฮะ ครับ
แล้วก็ทุกงานออกงานเนี่ยก็คือมีทั้งงานที่ไปกับทางส่วนกลางด้วย
ครับผม
แล้วก็เป็นงานที่เราไปหาพื้นที่เอาเองด้วยหรือเปล่า
ก็คือตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมวิ่งหาพื้นที่
ครับ
ผมหาที่ขาย
อืมอืม
แต่ทุกวันนี้ เราอยู่ตัว
อืมอย่างน้อยก็ขอให้ทำให้เต็มที่
ตรงนี้ ครับผม
ยังมีเส้นทางเราก็ดิ้นรนต่อไป
ใช่ฮะคือถามว่าถ้าคนเราอะนะถ้าไม่มีความอดทนอะไรสักอย่างนึงจงมองให้เป็นเงิน
อืม อืม
อยู่ยังไงผมคติของผมเลยคืออยู่ให้คนอิจฉาเรามีอาชีพอยู่กับบ้าน
อ่า
บางคนบอกวันๆไม่ทำงานเลยคุณไม่รู้หรอกผมได้แล้ววันนี้1,500
อ่า
วันนี้ผมได้10,000ใครรู้กับผมบ้าง
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราอยู่กับครอบครัวเราอยู่กับเมียเราอยู่กับลูก
ครับ อืมเนาะ
ครับมันมีความสุขอยู่ตรงนี้งานในครอบครัว
อืมความสุขมันอยู่ใกล้ตัวเราอ่ะเออ
ธุรกิจครอบครัว
ครับ
ถามได้มากได้น้อยได้100กินเต็มร้อย
อืมอืมอืม
นะ
ถ้าคุยคุยต่อไปแล้วนั่งทำไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ผมขึ้นค้างไว้แบบนี้
ฮะ ฮะ ครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าสมบูรณ์แบบมันก็จะได้ในลักษณะที่คล้ายๆแบบนี้ออกมาแต่อันนี้คือฝีมือพี่บังก็นะเขาก็จะดูดีกับผมเยอะแบบนี้แบบนี้
ฮะ ครับผม ครับ ฮะ
ก็จะเย็บขอบเย็บริม
ฮะ
ทุกอย่างก็จะดูดีมีราคามากขึ้นและข้างในก็เป็น
ฮะ
pattern ตามที่พี่ได้ดีไซน์เอาไว้
ครับผมฮะ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าถ้าปลายทางน่าจะเป็นแบบนี้สุดท้ายพี่ก็จะออกมาใส่กล่องอีกทีนึงแบบนี้
ครับ ฮะคือแพ็กเกจของเราตัวนี้อัสลาฮะ
อ่า ครับผม
ฮะ
ก็สามารถที่จะเจอที่ไหนนะครับก็ทักทายพูดคุยหาซื้อ
ครับผม ครับผมมีเพจมีอะไรหมดฮะอัสลาฮะ
มีเพจด้วยนะครับ
มีเพจอัสลาครับ
มันจะมี pattern อื่นที่จะไปได้มากกว่านี้ไหมครับกระเป๋าสตางค์เข็มขัดหมวกผมเห็นมีโคมฟงโคมไฟมีอะไรอย่างงี้ด้วย
ฮะ มันแล้วแต่กระเป๋าตังค์ ก็คือออเดอร์ลูกค้า
ก็ถือว่าใครที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ที่นี่นะครับพี่บางเองก็เปิดเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ฮะ ฮะ ครับผม ครับสอนนะครับสอนให้
นะฮะ
อยากหาประสบการณ์ มาหาผมได้
ครับ ครับ
รุ่นราวคราวเดียวกันมาสนุก
ครับ
คือใช้ชีวิตวันนี้ให้มีสนุก
อืม อือฮึ
ฮะอย่าไปทุกข์กับมัน
ครับผมวันนี้คุยกับพี่บังก็มีข้อคิดหลายๆอย่างอยากให้พี่บัง
ฮะ ฮะ ฮะ
ฝากสุดท้ายสิ่งสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วแบบอาจจะเป็นวัยใกล้เกษียณหรือว่าเกษียณแล้วก็ตามอยากจะเริ่มความสุขในชีวิตครั้งใหม่อยากจะ
ฮะ ครับผม ฮะ ครับ
มีอาชีพในบั้นปลายชีวิตที่มีความสุขด้วยพี่บังจะฝากไงดีครับ
ก็คือผมฝากไว้อย่างหนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผม50-60แล้วไว้เกษียณแล้วนะฮะอย่าไปท้อกับชีวิตมันอาชีพของเราอะเลือกได้ใกล้ตัวเราฮะแล้วแต่เราจะคิดจะทำหรือไม่ทำถ้าวันนี้เราคิดเราลงมือทำ มันก็ได้ ถ้าเราไม่ลงมือทำเราคิดอย่างเดียวอยู่ในใจเราไม่มีใครรู้ว่าเราจะทำอะไรวันนี้ ลงมือทำเลยครับสู้มันไปสู้ไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตของท่านน่ะจะมีความสุขเองฮะสนุกกับงานสนุกกับชีวิต ตรงนี้แหละความสุขที่มาจริงฮะ ผมฝากไว้แค่นี้ครับคิดดูแล้วตั้งใจทำงานสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราต้องการทำ มันมาเองทุกอย่างความสุขครอบครัวมันมา เราไม่ต้องไปง้อต้องออกเดินทางไปข้างนอกในบ้านเราก็มีความสุขแล้วผมฝากไว้นะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ฝากไว้จากพี่บังของเรานะครับพี่
ฮะ
ชายวัยเก๋าที่มาเล่าอาชีพด้วยความสุขความสนุกแต่กว่าที่วันนี้จะเล่าได้อย่างสนุกผ่านมาทุกรูปแบบทั้งงานราชการทั้ง
ฮะ ฮะ
การบุกเบิกในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งมาตั้งตัวได้และก็มีแบรนด์ของตัวเองกับอัสลานะครับผลิตภัณฑ์จากหนังแพะแกะวัวที่บางละมุงชลบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ดูแล้วอยากสนับสนุนพี่บังก็ยินดีติดต่อด้วยหรือถ้าเกิดว่าดูแล้วเป็นแรงบันดาลใจก็สามารถเอาไปเริ่มชีวิตในวัยใกล้เกษียณหรือวัยเกษียณของคุณผู้ชมนะครับให้มีความสุขได้เหมือนพี่บังแบบนี้หรืออาจจะมากกว่านี้ได้ด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่บังมากๆที่มาเล่าอาชีพแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้ฟังกันขอบคุณครับ
ฮะ ครับผมครับผม ครับผม ฮะ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของวัยเก๋าเล่าอาชีพติดตามได้เป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการกับผมวิรชัยกาญจนาธิดวรนะครับวันนี้ผมพี่บางและทีมงานรายการทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
เวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยน อยากจะชวนมาดูหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายเรื่องราว